และเราก็มาอยู่กับตอนที่ 10 นะครับ ของ Devil May Cry 5 นะครับ ขอโทษนะครับที่ช้านะครับผม ก็มาเราไปลุยกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม กับผม BADZNEW คนเดิมนะครับ Let's go เมื่อวันที่ 15 เดือน 6 เที่ยงคืนนะ
Well, looks like no one's worse for wear. I'm just gonna double check.
ฉันแค่จะลองเช็คซ้ำดูนะว่า ตัว V ที่มันมีละอองอะไรออกมา
Where did that garbage god go?
ไอยูเรเซนมันหายไปไหน มันตามหาอะไรอยู่
Top of the Qliphoth.
มันอยู่บน
It's the other way around, Dante.
ยอดของควายฟอสแล้ว
This is the lowest level of the Qliphoth's
นี่มันเราอยู่เลเวลที่ต่ำที่สุดของควายฟอส
Human blood is the source of demons' power.
เลือดของมนุษย์เป็นแหล่งพลังงานของปีศาจ
Even more dense than the blood that created it. Its power is unparalleled. Even the almighty Mundus used it to become king of the underworld. V told me everything.
Yeah, well, that's a lovely story and all, but as long as we know where to find him.
Whoa, you are the
เดี๋ยวก่อนนะ
Dante.
คุณคือโคตรตำนานดันเต้เหรอ
Nicoletta Goldstein.
หนูชื่อ
Familiar? <laughs> My grandmother is Nell Goldstein. The gunsmith that made all your fancy weapons that you got strapped back there.
บอกว่ายายหนูเป็นคนสร้างอาวุธที่ใช้ เนี่ยยายหนูเอง
You don't much look like her.
หรอดูไม่เหมือนเลย
I got my looks from my daddy.
บอกฉันหน้าเหมือนพ่อมากกว่าน่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันได้มาจากเขา
I managed to cobble this.
นี่ฉันทำอันนี้มาให้
Consider it a gift.
คิดซะว่ามันเป็นของขวัญนะสำหรับครอบครัวที่เจอกันเอาไปได้ไหม มีตัวดีอยู่ข้างในด้วยเอาเจ้าเฮ้ย มันคืออ๋ออ๋อจ้า อืมจ้าอ๋อจ้า อันนี้คือดันเต้ไม่ได้เป็นไปเองนะ คือหมวกมันบังคับดันเต้นะครับ หรือเปล่ากลัวไม่น่าใช่ Yeah ว้าว Yeah มันแจ๋วมากเลยฮะลุง
I'll take that.
โอเค ผมที่เก็บมันไว้นะ
Dante,
ดันเต้เดี๋ยวก่อน
I'm gonna go too.
ฉันจะไปด้วย
Why don't you sit this one out?
ทำไมมึงไม่ปล่อยวางสักเรื่องวะ
Wait again? No thanks.
ถ้า ถ้าเกิดว่าคุณเรียกฉันว่าตัวถ่วงอีกเรื่องนึง
Right here.
ถ้าเรียกว่าตัวถ่วงอีกครั้งนึงนะ
It's not what I mean.
Let him go, Dante.
ปล่อยเขาไปดันเต้
Time is a luxury that we can no longer afford.
เวลาเป็นสิ่งมีค่า
Chase after him post haste.
What? Does that mean you're going too?
I have a duty to see this through.
ฉันมีหน้าที่ที่ต้องเห็นสิ่งเหล่านี้
Well, that's all you had to say, Mr. Poetry. I'm gonna go my way, and you guys can go yours.
ฉันจะ ไปทางของฉันแล้ว
Let's just say that's the best for the cause.
ก็พวกเจ้าก็ไปทางของพวกเจ้าแล้วกันนะบ๊ายบายไปละ ปิ้ว ให้เลือกใครอ่ะ อืม ไม่ต้องคิดมากเลยเอ้ยคิดมากหน่อยก็ดี อันนี้ได้ เราไม่ต้องเลือกอะไรให้เสียเวลานะครับเราไปเลยนะ
We'll meet back up at some point, but for now, one foot in front of the other.
เอ้ยทำไมมือกูมันชาเองวะ ใช่ว่า อะไรอ่ะ ลูซัก เชีย เอามอไซค์แว้นมันครับเรามอไซค์เราสุดยอดมากแว้นมันไป อืม สุดยอดมอไซค์คันนี้โคตรรักเลย ไปครับ ไปต่อเงินนี่เก็บเอาไว้หลังๆนะเพราะว่าหลังๆน่าจะหนัก ผมก็จะไม่ใช้สิ้นเปลือง
Yeah, stinks. Must be in the right spot.
ยูฮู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  อืม โอ้โห เอ้า หมุนเข้าไปครับ burn ยางครับ burn ยาง อืม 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 ทุบแตก อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ แล้วไงต่อเราลงไปข้างล่างเหรอ น่าลงไปข้างล่าง
I can smell that piece of shit from up here. It needs to be flushed.
โอเค ปิ้ว โอ้ ว้าว
Dance? I'm on fire.
อืม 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 ว้าว ว้าว อืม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  นี่กูที่ยังต้องสู้อยู่เรื่อยๆเนี่ยเพราะว่ากูยังไม่ได้ทำลายอันนี้เปล่าวะเนี่ย ไม่ได้แล้ว ถึงเวลาแล้วสินะ จัดเต็มแบบ no limit ครับมันจัดเต็มแบบ no limit ศัตรูแม่งเยอะกว่าจนไม่นิ้วอะ ว่ากูลืมอีกแล้วล่ะ น่าใช่น่าจะลืม นี่ไม่หมดอีกเหรอโอ้โหมันเหลืออีกหลายที่เลยนี่หว่าลืมดู เราก็ตีอยู่ตรงนี้ตั้งนานโถ ดีไปใส่มัน อ้าวเฮียรถลงไปข้างล่างแล้ว มองไม่เห็นนะกูเตะไว้ก่อน เป้ามันขึ้น อืม อือฮึ มีอะไรบ้างนะ นี่ไง เอ๊ะเหมือนทางเป็นทางหลักไม่หลัก เอ๊ะหรือหลัก น่าจะหลักแล้วละมั้ง หลักชัวร์
Rebellion, power of revenge. Dad really was pretty grim.
เรียบร้อยครับไม่พลาดดิ ระดับนี้ไม่พลาดดิ โอ้โห ยาฮู มาแล้วเว้ย ถ้าเราไม่ work นะครับเออไม่นะ โกโอก่อนนะครับ โอเค เอ้า อ๋อลงไปข้างล่างเอ้ย บอสตัวด่านนี้จะเป็นตัวอะไรนะ อ้าว
Looks like we still got a long ways to go.
อะไรวะสั้นจัง ไม่เป็นไร ก็เป็นอันว่าจบกันไปนะครับกับ Devil May Cry ตอนที่ 10 นะครับผมกับผม BADZNEW วันนี้ไปก่อนนะครับฝันดีครับทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบนะครับกดไลค์นะครับไม่ยากเลยนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วย เจอกันในคลิปหน้าผม BADZNEW ไปกันครับ สวัสดีครับ